ฟังแล้วคุณอาจถึงกับชะงัก เพราะสิ่งที่จะได้รับรู้ต่อจากนี้ ไม่ใช่เพียงคำทำนายธรรมดา หากแต่เป็นเสียงเรียกจากจักรวาลเสียงที่กำลังสั่นสะเทือนชะตาชีวิตของคุณให้พลังแห่งโชคลาภความมั่งคั่ง และบุญวาสนาที่ซ่อนอยู่ได้ตื่นขึ้นอีกครั้งปี 2569 จะเป็นปีที่ประตูทรัพย์สิน เปิดออกอย่างยิ่งใหญ่ และ4วันเกิดต่อไปนี้ถูกขานนามว่า เศรษฐีใหม่แห่งยุค พลังดาวกำลังเคลื่อนตัวจากเงามืดเข้าสู่แสงทองแห่งบุญเก่าเส้นทางแห่งกรรมดีที่คุณเคยสร้างไว้ค่อยๆถูกปลุกให้ทำงานแรงศรัทธาและแรงสวดมนต์ที่สะสมไว้ กำลังดึงดูดเงินทองโชคลาภและโอกาสใหญ่เข้ามาแบบที่แม้แต่ตัวคุณเองยังแทบไม่เชื่อสายตา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาคุณอาจเคยล้มเคยเหนื่อย เคยหมดไฟแต่ปี 2569 คือปีตอบแทนปีที่ความดีจะพลีบาน เป็นทรัพย์สิน เป็นปีที่ผู้เกิดใน 4 วันต่อไปนี้จะลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง คุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือโอกาสทองจะหล่นใส่ โดยไม่ทันตั้งตัวจำไว้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือแรงบุญที่ถึงกำหนดจ่ายเส้นทางแห่งความมั่งคั่งของคุณถูกเขียนไว้ แล้วคนที่เคยช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลคนที่เคยแบ่งใจให้แม้วันที่ตัวเองแทบไม่มีคนที่เคยสวดมนต์แผ่เมตตา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนทั้งหมดนั้นกำลังรวมตัวเป็นพลังทางจิตวิญญาณและพลัง นั้นจะกลายเป็นทรัพย์ล้ำค่าในปีนี้ ปี 2569 คือปีแห่งการปลดล็อกดวงชะตาหลายคนจะได้งานใหญ่ ได้เงินก้อนที่รอคอยบางคนจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ที่ประสบความสำเร็จจนคนรอบตัวต้องอึ้งบางคนอาจได้ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ จากแรงอธิษฐานที่เคยทำไว้และบางคนจะได้รับทรัพย์สิน หรือมรดกที่ไม่คาดคิดนี่คือสัญญาณของเศรษฐีใหม่ ที่จักรวาลเลือกแล้วดาวพฤหัสกำลัง โคจรนำโชคดาวศุกร์เปิดประตูความร่ำรวยส่วนดาวเสาร์ซึ่งเคยเป็นบททดสอบกำลังจะเปลี่ยนบทบาท เป็นดาวแห่งการตอบแทนใครที่ผ่านช่วงหนักมาหลายปีเตรียมเปิดมือรับของขวัญจากฟ้าได้เลยแต่จำไว้ว่าพลังแห่งโชคลาภนี้จะตอบ สนองเฉพาะคนที่ใจสะอาดผู้ที่ยังศรัทธาในความดี และยังไม่ลืมการแผ่เมตตาให้ผู้อื่น หากคุณเป็นหนึ่งในนั้นบอกได้เลยว่า เตรียมตัวรวย เพราะบุญกำลังเอ่ยชื่อคุณอยู่ในจักรวาลอย่ามองข้ามคำเหล่านี้ว่าเป็นเพียงความเชื่อหากคุณได้ยินข้อความนี้ในเวลานี้แปลว่าคุณถูกเรียกให้ตื่นรู้ให้เตรียมพร้อมรับพลังเศรษฐีเปิดใจเปิดบุญและเปิดทางให้กระแสทองคำเข้ามาในชีวิตตั้งใจฟังจนจบแล้วอธิษฐานในใจว่าข้าพเจ้าเปิดรับพลังบุญพลังโชคลาภและพลังจักรวาลแห่งปี 2569 ขอให้ความมั่งคั่งความสุข และความสำเร็จไหลมาเทมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จากนี้ให้คุณพิมพ์คำว่าขอรับทรัพย์เพื่อย้ำกับจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน4วันเกิดแห่งเศรษฐีปี 2569 ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนอย่างแท้จริงเส้นทางแห่งความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมมันอยู่ในใจคุณในความศรัทธาและในคลื่นบุญที่สั่นสะเทือนรอบตัวปี 2569 จะเป็นปีที่ผู้เกิดใน4วันเกิดนี้ถูกขานชื่อว่าผู้ถูกเลือกโดยโชคชะตาผู้ที่มีบุญวาสนาพร้อมรับพลังจักรวาลทองและจะได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตแบบที่แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่เชื่อ เตรียมใจให้มั่นเพราะสิ่งที่จะถูกเปิดเผยต่อจากนี้จะทำให้คุณขนลุกด้วยศรัทธาคุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือกแห่งปี 2569 เพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนายศักดิ์สิทธิ์นี้ขอให้คุณเปิดหัวใจรับฟังอย่างเต็มพลังแล้ว ร่วมเปิดพลังงานบุญของคุณ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Super Thanks การกระทำเล็กๆเหล่านี้ ไม่ใช่แค่สนับสนุนช่องแต่คือการประกาศต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมเปิดรับพลังโชคลาภเมื่อคุณกดแชร์คุณได้ส่งต่อพลังดีให้ผู้คน เมื่อคุณกดติดตามคุณได้ประสานคลื่นบุญกับพลังจักรวาลและเมื่อคุณกดไลค์หรือส่ง Super Thanks คุณใน ดอปลุกพลังบุญเก่าให้ตื่นอีกครั้งเป็นการส่งแรงศรัทธากลับคืนสู่จักรวาลอย่างแท้จริง คุณคือผู้พร้อมรับพรผู้พร้อมรับทรัพย์จงทำทุกสิ่ง ด้วยใจศรัทธาแล้ว คุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณ วันเกิดที่ 1 คนเกิดวันจันทร์ในปี 2569 นี้ถือเป็นปีแห่งการชำระกรรมเก่า และการเปิดประตูรับบุญครั้งใหญ่ที่สุด ในรอบหลายปีดวงดาวกำลังขยับตัวเข้าสู่ตำแหน่งที่พลังของดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีรวมแรงกันผลักชีวิตคุณขึ้นจากหลุมลึกของความเหนื่อยล้าความจนและความติดขัดทั้งหมดกำลังถูกแปรเปลี่ยนเป็นแสงของเศรษฐีที่เริ่มส่องประกายจากภายในใจคุณเอง ใครที่เกิดวันจันทร์จะสัมผัสได้ตั้งแต่ต้นปีเหมือนท้องฟ้าที่เคยมืดปิดกลับค่อยๆเปิดออกเหมือนมีเสียงบางอย่างเรียกโชคลาภ ให้มาใกล้ขึ้น โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัวแม้ที่ผ่านมาคุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจเหนื่อยแทบขาดใจทำดีจนหมดแรงแต่ไม่เคยเห็นผล ต้องอดทนต่อสู้มาหลายปีโดยไม่มีทางออกแต่ปีนี้คือคำตอบของคำว่าบุญส่งผลอย่างแท้จริง ดาวเสาร์ซึ่งเคยกดทับชีวิตคุณยาวนานตลอด2 ปีกำลังเปลี่ยนจากดาวทดสอบมาเป็นดาวประคองส่งผลให้สิ่งที่คุณเคยทุ่มเทลงไปทั้งหมด เริ่มให้ผลลัพธ์ช่วงต้นปีคุณจะเห็นเงินไหลเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวโอกาสดีๆที่เปลี่ยนชีวิตอาจเกิดจากคำพูดสั้นๆ การเจรจาเพียงครั้งเดียว หรือการตัดสินใจที่ดูเหมือนไม่สำคัญแต่กลับเป็นจุดเปลี่ยนชะตาชีวิตคุณไป ตลอดกาล คนเกิดวันจันทร์เป็นผู้มีเมตตาอ่อนโยน แต่ภายในเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งคุณเป็นนักสู้ที่เงียบไม่อวด ไม่โอ้อวดแต่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาและจักรวาลเห็นความพยายามเหล่านั้นเสมอปีนี้คือปีที่บุญเก่าที่คุณสะสมไว้นานจะผลิดอกออกผลเป็นโชคลาภและทรัพย์สินเงินทองจะเริ่มไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของปีคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่ทั้งจากการขายทรัพย์สินการลงทุนหรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ดูคล้ายปาฏิหาริย์มีคนยื่นมือมาช่วยแบบที่คุณไม่คาดฝันมาก่อน ที่ผ่านมาชีวิตคุณเหมือนถูกทดสอบทั้งเรื่องเงินเรื่องใจ และเรื่องงานหลายครั้งจนแทบอยากถอดใจแต่จักรวาลกำลังบอกคุณว่า อย่าเพิ่งหยุด เพราะเส้นทางเศรษฐีของคุณกำลังเปิดออกทีละนิดแม้ตอนนี้คุณยังไม่เห็นภาพทั้งหมดแต่ทุกอย่างกำลังถูกจัดวางอย่างสมบูรณ์แบบ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรมาส่งเสริมการเงินของคุณโดยตรงโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการขายการสื่อสารธุรกิจออนไลน์หรือคนที่ตั้งใจจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ในปีนี้คุณจะได้รับแรงบันดาลใจแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทุกความล้มเหลวที่เคยเจ็บปวดจะกลายเป็นบทเรียนล้ำค่าพลังเหล่านั้นจะผลักให้คุณก้าวขึ้นเป็นเศรษฐีที่แท้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้คนเกิดวันจันทร์ได้พบผู้ใหญ่เมตตาผู้สนับสนุน และโอกาสสำคัญที่เข้ามาไม่ขาดสายคุณยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการพูดการเดินทางหรือแม้แต่คำที่พูดเล่นๆก็อาจกลายเป็นจริงดาวเสาร์ที่เคยเป็นเงามืดกำลังเปลี่ยนเป็นแรงส่งทำให้ความอดทนที่คุณสั่งสมมานานแลกเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งที่ยั่งยืน สิ่งที่คุณต้องทำมีเพียงอย่างเดียวคืออย่าท้ออย่าหยุดและอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีทางรวย เพราะปีนี้คนเกิดวันจันทร์คือผู้ที่ฟ้าลิขิตให้เปลี่ยนชะตาจากความจนสู่ความมั่งคั่งจากความมืดสู่ความสว่างจากน้ำตาสู่รอยยิ้มและจากความฝันสู่ความจริง จักรวาลกำลังบอกคุณว่าถึงเวลาของเธอแล้วจงก้าวออกไปด้วยหัวใจที่มั่นคงและศรัทธาในบุญที่คุณสร้างมาทุกอย่างจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมที่สุดนี่คือปีแห่งการเปิดประตูเศรษฐีสำหรับคนเกิดวันจันทร์ผู้ที่กำลังฟังอยู่นี้คือผู้ที่ถูกเลือกจากฟ้าอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุเพื่อเปิดรับพลังโชคลาภและส่งต่อพลังบุญให้ไหลเวียนสู่ชีวิตของคุณในทุกลมหายใจเพราะปีนี้ฟ้าไม่ได้แค่มองเห็นคุณแต่ฟ้าจะมอบความมั่งคั่งให้คุณอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป วันเกิดที่2คนเกิดวันพุธปี 2569 คือปีทองของผู้ที่เกิดวันพุธดาวพฤหัสกำลังเดินหน้าเข้าสู่ตำแหน่งแห่งความรุ่งเรืองนำพลังของปัญญาและทรัพย์สมบัติให้เชื่อมถึงกันเมื่อดาวแห่งความรู้มาบรรจบกับดาวแห่งโชคลาภนี่คือสัญญาณชัดเจนว่าโชคชะตาของคุณกำลังยกฐานสูงขึ้นจากคนธรรมดาจะก้าวสู่ผู้มีชื่อเสียงมีเกียรติมีโอกาสใหญ่และมีแสงทองแห่งโชคส่องนำทางอย่างต่อเนื่อง และนี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนจะเปิดคลังทรัพย์ ให้คุณได้ใช้ความสามารถแลกกับผลตอบแทนมหาศาล ทำด้วยใจสุจริตแล้วพลังแห่งความดีจะกลายเป็นทองบริสุทธิ์คืนกลับมาเป็นทรัพย์สิน ที่มั่นคงให้คุณได้เห็นเป็นรูปธรรมในปีนี้คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นปีความคิดความฝันหรือสิ่งที่คุณวางแผนไว้มานานจะเริ่มเป็นจริงขึ้นทีละอย่างอย่างมีพลังแปลกประหลาดที่ผลักชีวิตให้เดินหน้าอย่างมั่นคง งานที่เคยหยุดนิ่งเหมือนถูกปิดประตูจะเริ่มขยับตัวผู้คนรายรอบจะเริ่มให้การสนับสนุนโอกาสการลงทุนการเริ่มธุรกิจ หรือแม้แต่การเปลี่ยนอาชีพครั้งสำคัญจะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านเทคโนโลยีการสื่อสารการตลาดการเขียนหรืออาชีพที่ต้องใช้สมองและคำพูดคุณเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยเพราะปีนี้คือปีที่คุณจะเป็นประกายเด่นเหนือใคร พลังของดาวพฤหัสกำลังเปิดประตูแห่ง ถ้อยคำให้กลายเป็นเงินทุกคำพูดที่คุณปล่อยออกมาจะมีพลังดึงดูดอย่างมหาศาล ดังนั้นอย่าพูดลบอย่าพูดจำกัดตัวเองจงพูดแต่สิ่งดีคำที่สร้างแรงสั่นสะเทือนเช่นเงินทองกำลังวิ่งเข้ามาหาฉัน หรือโอกาสดีๆกำลังมาเพราะเสียงของคุณจะสะท้อนกลับจากจักรวาลยิ่งพูดดียิ่งเกิดดียิ่งพูดรวยยิ่งได้รวย ปีนี้คุณมีเกณฑ์ได้รับโชคจากสิ่งที่เกี่ยวกับการเดินทางการติดต่อหรือสิ่งที่มาจากแดนไกลโชคจากต่างประเทศรายได้จากงานออนไลน์หรือแม้แต่คนต่างถิ่น จะเข้ามาเปิดประตูชีวิตให้กว้างขึ้นดาวพฤหัส ยังทำให้คุณมีพลังดึงดูดทางบวกสูงใครอยู่ใกล้ต่างอยากช่วยเหลืออยากสนับสนุนเพราะพลังจิตของคุณเปลี่ยนเป็นคลื่นแห่งความสำเร็จซึ่งจักรวาลจะตอบรับทันทีหากจิตคุณตั้งมั่นในบุญเก่าและความดี ด้านการงานปีนี้ความคิดของคุณจะสร้างรายได้มากกว่าการออกแรงคุณอาจได้รับงานใหม่ ที่รายได้สูงขึ้น หรือเจอช่องทางทำเงินหลายทางอย่างคาดไม่ถึงใครที่เคยตกงาน หรือรู้สึกตันช่วงกลางปีถึงปลายปีจะได้รับโอกาสที่ส่งมาตรงเวลาเหมือนฟ้าดึงม่านออกให้เห็นทางเดินชัดเจน คนเกิดวันพุธมีบุญเด่นด้านการสื่อสาร หากทำงานเกี่ยวกับการพูดการเขียนการสอน หรือการเจรจาดาวพฤหัส จะขยายผลลัพธ์ให้ยิ่งใหญ่ คุณพูดแล้วคนเชื่อพูดแล้วขายได้พูดแล้วประสบความสำเร็จและยิ่งพูดด้วยความจริงใจรายได้จะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว แต่คุณต้องระวังคำพูดอย่าใช้ถ้อยคำทำร้ายผู้อื่น อย่าดูถูกอย่าพูดประชด เพราะคำพูดของคุณในปีนี้มีพลังสูงหากใช้ผิดทางจะสะท้อนกลับทันทีในด้านลบโปรดรักษาวาจาให้ศักดิ์สิทธิ์ พูดแต่สิ่งที่มีบุญ และพลังแห่งคำจะกลายเป็นแม่เหล็กเงินทอง ดึงโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ด้านการเงินปีนี้เป็นปีแห่งเงินที่หลั่งไหลเข้ามาแบบคาดไม่ถึงคนเกิดวันพุธจะมีรายได้หลายทางงานเสริมจะกลายเป็นรายได้หลักการลงทุนที่เคยเงียบจะเริ่มให้ผลกำไรคุณมีโอกาสได้รับเงินจากโชคลาภเล็กๆที่รวมกันเป็นก้อนใหญ่หรือได้รับของมีค่าจากผู้ใหญ่ โดยไม่ได้ตั้งใจผู้ที่มีหนี้มีภาระจะเริ่มโล่งเบาเพราะพลังของดาวพฤหัสเปิดเส้นทางให้เงินไม่ขาดมือ แม้อาจมีช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องการเงินแต่ขอให้ทำด้วยสติเพราะทุกการตัดสินใจในปีนี้จะส่งผลระยะยาว หากตัดสินใจด้วยความดีผลจะดีเกินคาด หากตัดสินใจด้วยความโลภจะเสียโอกาสไปโดยไม่รู้ตัวดาวพฤหัส ยังขยายพลังบุญสัมพันธ์ให้คนเกิดวันพุธผู้ที่ทำบุญมากในอดีต จะได้รับผลทันที สิ่งที่ควรทำเพื่อเสริมดวงคือการถวายน้ำดื่มสะอาดตามวัดโรงเรียนหรือสถานที่สาธารณะเพราะพลังของคนวันพุธคือพลังของสายน้ำเมื่อคุณให้น้ำคุณจะได้รับความชุ่มชื้นและความมั่งคั่งกลับคืนมาแบบทวีคูณ หากทำต่อเนื่อง 9 สัปดาห์คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านจิตใจและทรัพย์สินอย่างเด่นชัด ด้านความรักดาวพฤหัสจะพาความเข้าใจความเมตตาและความสุขกลับมาคนมีคู่จะรักกันแน่นแฟ้นขึ้นคนโสดจะพบคนที่เข้ามาเติมเต็มสนับสนุนและเป็นพลังใจคนที่เคยห่างกันจะมีโอกาสกลับมาคืนดีบุญเก่า จะดึงคนที่มีพลังบุญเดียวกันให้กลับเข้ามาเจอกันอีกครั้งไม่ใช่เพื่อสร้างปัญหาแต่เพื่อเติมเต็มเส้นทางชีวิตของกันและกัน ทำร้ายแต่เพื่อช่วยกันต่อบุญเสริมวาสนาให้รุ่งเรืองในปีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคนเกิดวันพุธคือพระพรหมหัสบดีผู้เป็นเทพแห่งปัญญาและโชคลาภจึงควรตั้งจิตอธิษฐานทุกเช้าโดยกล่าวว่า นะโมพุทธายะปัญญาเกิดในใจข้าขอให้พลังแห่งบุญเปิดทางให้ข้ารวยด้วยปัญญาและโชคอันบริสุทธิ์เมื่อกล่าวจบให้หลับตาแล้วนึกถึงแสงทองค่อยๆไหลเข้าสู่ร่างกายจนรู้สึกได้ถึงความอุ่นอบอวลนั่นคือสัญญาณว่าพลังบุญกำลังเริ่มทำงานอย่างแท้จริง อย่าลืมว่าพลังจักรวาลไม่เคยเลือกคนที่เก่งที่สุดแต่เลือกคนที่ศรัทธาที่สุด และในปีนี้คนเกิดวันพุธคือ1ใน4วันเกิดเศรษฐีที่ฟ้ากำลังส่งแสงทองแห่งบุญมาส่องเส้นทางชีวิตในปี 2569 อย่างสมบูรณ์แบบพิมพ์คำว่าสาธุเพื่อเปิดรับพลังดาวพฤหัสบดีและกดแชร์เพื่อส่งต่อบุญนี้ ให้กับคนที่คุณรักเพราะยิ่งแบ่งปันคุณยิ่งร่ำรวยยิ่งศรัทธาคุณยิ่งเห็นผลเพราะคุณคือ1ใน4วันเกิดเศรษฐีที่ฟ้ากำลังมองเห็นอย่างแท้จริงในปี 2569 นี้ วันเกิดที่ 3 คนเกิดวันศุกร์ปี 2569 คือปีที่ฟ้าเปิดทางรวย ให้คนเกิดวันศุกร์โดยตรงปีที่ดาวราหู ซึ่งเคยเป็นดาวเงามืดจะกลับกลายเป็นดาวแห่งพลังโชคลาภส่งทรัพย์ก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวใครที่เกิดวันศุกร์เตรียมรับแรงดึงดูดเงินทองจากทุกทิศทาง เพราะปีนี้คือปีที่จักรวาลมอบของขวัญชิ้นใหญ่ หลังจากที่คุณผ่านมาแล้วทุกบททดสอบอย่างยาวนาน คนเกิดวันศุกร์มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ มีพลังความนุ่มนวลแต่ซ่อนความเด็ดเดี่ยวเอาไว้ภายในเป็นคนที่ใครก็อยากเข้าใกล้แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจคุณจริงๆ เพราะคุณมักเก็บความเหนื่อยไว้ในใจยิ้ม ทั้งที่ทุกข์และอดทนแม้จะใกล้หมดแรงปี 2569 คือปีที่ความเหนื่อยทั้งหมด จะถูกฟ้าตอบแทนด้วยพลังบุญครั้งใหญ่ ราหูจะจับมือกับดาวศุกร์ดาวประจำวันเกิดของคุณเพื่อปลดล็อกพลังทรัพย์สิน และเสน่ห์ทางการเงินเปิดทางให้โชคลาภไหลมาเหมือนสายน้ำไม่ขาดสายปีนี้คือปีที่คุณพูดแล้ว มีคนเชื่อทำแล้ว มีคนเห็นลงมือแล้วสำเร็จแบบเกินคาดดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความงาม และจินตนาการสร้างสรรค์ เมื่อรวมพลังกับราหูดาวแห่งแรงดึงดูด จะกลายเป็นพลัง เสน่ห์เรียกทรัพย์ที่ทำให้เพียงคุณยิ้มเพียงคุณตั้งใจ หรือเพียงคุณลงมือทำสิ่งต่างๆ ก็จะเคลื่อนเข้าหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม โอกาสดีจะเกิดจากสิ่งเล็กๆ เช่น การพูดคุยกับใครบางคน การโพสต์ข้อความ การทำสิ่งที่คุณรัก หรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยใจบริสุทธิ์สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพลังบุญสะสมที่ผลักให้คุณได้รับโชคแบบไม่ทัน ระวังปี 2569 เป็นปีที่ดาวศุกร์ของคุณส่องสว่างเต็มดวง ส่งผลให้การเงินการงานและความรักพุ่งขึ้น พร้อมกันอย่างน่าอัศจรรย์ ใครที่ทำงานด้านความงามศิลปะดนตรีการตลาดการขายหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับผู้คน คุณจะมีชื่อเสียงโดดเด่น ได้รับความไว้วางใจ และผลตอบแทนจะพุ่งสูงเกินคาดคนที่ทำดีอย่างเงียบๆจะได้รับการยอมรับคนที่เคยอยู่เบื้อง หลังจะถูกผลักให้ออกมายืนเบื้องหน้า และผู้ที่เคยถูกมองข้าม จะกลายเป็นคนสำคัญในสายตาทุกคน สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์คือ แรงดึงดูดทางการเงิน ดาวราหูจะช่วยขยายเส้นทางรายได้เงินที่เคยไหลเข้ามาน้อย จะเริ่มมากขึ้นเงินที่เคยขาดมือจะกลับมาเต็มกระเป๋าและคุณยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ จากสิ่งที่ไม่คาดคิด เช่นลอตเตอรี่การลงทุน หรือเหตุการณ์เล็กๆ ที่กลายเป็นจุดพลิกผันชีวิตปีนี้คือปีที่คุณอาจกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แต่ฟ้าจะให้รางวัลนี้เฉพาะผู้ที่ศรัทธาและไม่ประมาทในบุญของตัวเองเท่านั้น อย่าลืมว่าราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลง และความลับแม้จะนำพาโชค แต่ก็อาจพรากโชคได้เช่นกันหากขาดสติอย่าตามใจความฟุ้งเฟ้ออย่าเชื่อคำใครง่ายๆ และอย่าทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม เพราะบุญและสติคือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดของคุณในปีนี้ ถ้าคุณรักษาจิตให้นิ่งมีศีลมีธรรมและทำบุญด้วยแสงสว่างราหูจะกลายเป็นพลังโชคลาภพรหมหารแทนที่จะเป็นดาวเงามืด ในด้านการงานปีนี้คือช่วงที่คุณจะได้แสดงศักยภาพเต็มที่งานที่เคยช้าเริ่มเดินหน้าสิ่งที่เคยพังกลับมาดีขึ้น คุณจะได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งหรือรายได้จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นหลายเท่า ความเชื่อมั่นของคุณจะดึงดูดทุกสิ่งเข้าหาขอเพียงคุณไม่ยอมแพ้ และลงมือสม่ำเสมอจักรวาลจะผลักคุณสู่จุดสูงสุดอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ด้านความรักดาวศุกร์จะช่วยให้คุณเปล่งเสน่ห์ล้นพลังคนโสดจะมีคนสนใจมากขึ้นและมีโอกาสเจอคนที่เข้าใจลึกซึ้งอย่างแท้จริงคนมีคู่จะกลับมามีความรักที่สดใสปัญหาที่เคยสะสมจะคลี่คลายความห่างเหิน จะถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจสำหรับบางคนความรักจะกลายเป็นแรงผลักที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านการเงินเพราะคนรักจะเป็นกำลังสำคัญคอยสนับสนุนในทุกสิ่งที่คุณทำในปีนี้พลังแห่งความรักจะกลายเป็นพลังงานบุญที่ผลักดันชีวิตให้สูงขึ้น ดาวศุกร์ยังส่งเสริมให้คนวันศุกร์ได้สร้างความรวยผ่านความดี หากคุณทำงานด้วยใจบริสุทธิ์พูดด้วยเจตนาดีและ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนพลังเหล่านั้นจะย้อนกลับมาเป็นโชคลาภและความมั่นคงแบบถาวร เคล็ดลับเสริมดวงในปีนี้คือการทำบุญด้วยแสงสว่างไม่ว่าจะเป็นการถวายเทียนจุดเทียนบูชาพระหรือบริจาคค่าไฟให้วัดแสงของเทียนคือสัญลักษณ์ของดาวศุกร์ช่วยชำระพลังลบจากราหูเปลี่ยนเงามืดให้กลายเป็นแสงทองอันนำโชคและเปิดทางบุญให้หลั่งไหลไม่ขาดสายหากคนวันศุกร์จุดเทียนสีขาวหรือสีชมพูตั้งจิตอธิษฐานขอให้ดาวศุกร์เปิดทางบุญแล้วกล่าวในใจว่าขอให้แสงของศุกร์ประทานความงามแห่งชีวิตความมั่งคั่งแห่งทรัพย์สินและความสุขที่ไม่รู้จบพลังนี้จะสั่นสะเทือนไปทั่วจักรวาลและสะท้อนกลับมาเป็นโชคอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในเดือนมีนาคมมิถุนายนและพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงที่พลังของดาวศุกร์และราหูส่งผลสูงสุดถือเป็นเดือนทองของการเริ่มต้นใหม่การลงทุนหรือการตัดสินใจครั้งใหญ่หากคุณวางแผนชีวิตอย่างดีในช่วงนั้นคุณจะได้ผลตอบแทนเกินกว่าที่คาดคิดดาวศุกร์ยังส่งผลให้คุณได้รับ ข่าวดีเรื่องทรัพย์สินบ้านที่ดินรถหรือของมีค่ากำลังมีเกณฑ์ขยับขยายเปลี่ยนบ้านใหม่หรือซื้อของใหญ่ที่คุณรอมานานใครที่ตั้งใจออมเงินจะเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมเงินจะไม่รั่วไหลเหมือนที่ผ่านมาคุณจะรู้จักควบคุมการใช้จ่ายมากขึ้นมีสติในการวางแผนทางการเงินจนมีโอกาสกลายเป็นเศรษฐีที่มั่นคงได้ในเวลาอันสั้น คนเกิดวันศุกร์ในปี 2569 จึงเหมือนดาวรุ่งแห่งโชคลาภซึ่งฟ้ากำหนด ให้รับทรัพย์ใหญ่ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด ในอดีตกำลังกลายเป็นพื้นฐานของความมั่งคั่งในอนาคตทุกน้ำตาที่เคยหลั่งจะถูกแปลเป็นทองทุกการเสียสละจะกลายเป็นโอกาสและทุกสิ่งที่คุณอดทนไว้จะผลิดอกออกผลในปีนี้ จงจำไว้ว่าเสน่ห์ของคนวันศุกร์ไม่ใช่เพียงรูปกายภายนอกแต่คือพลังเมตตา ในหัวใจนั่นคือพลังที่จักรวาลรักที่สุดผู้ให้ย่อมได้รับผู้ยิ้มย่อมดึงดูดและผู้ที่รักษาศีลย่อมรวยด้วยบุญอย่างแท้จริงหากคุณเชื่อในสิ่งนี้ให้พูดในใจตอนนี้ว่าขอให้พลังแห่งสุข และราหูเปิดทางโชคเปิดทางบุญเปิดประตูทรัพย์ใหญ่ให้ฉันแล้วหลับตาเห็นแสงสีทองผสมสีม่วงเข้มหมุนรอบตัวนั่นคือพลังของดาวศุกร์ และราหูที่กำลังรวมตัวเปลี่ยนชีวิตคุณจากคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีในปี 2569 ก่อนนอนคืนนี้ขอให้กล่าวในใจเพียงคำเดียวว่า ฉันพร้อมแล้ว พร้อมรับพลัง พร้อมรับโชค พร้อมปล่อยให้จักรวาลทำงานแทนคุณ เพราะเมื่อคุณศรัทธาจักรวาลจะไม่ลังเลที่จะตอบแทนด้วยความมั่งคั่งที่ไม่สิ้นสุดคนเกิดวันศุกร์คือ1ใน4วันเกิดที่ฟ้ากำหนดให้รวยที่สุดในปีนี้พิมพ์คำว่า สาธุ เพื่อเปิดประตูโชคและส่งต่อบุญนี้ให้เพื่อนหรือครอบครัวที่คุณรัก เพราะยิ่งแบ่งปันยิ่งเพิ่มพลังแห่งแสงทองให้ทวีคูณ นี่คือปีของคุณ ปีที่ราหูให้โชครู้ไว้ว่าฟ้าจะให้พรบุญเก่าของคุณจะให้รางวัลอย่างงดงามที่สุด วันเกิดที่ 4 คนเกิดวันอาทิตย์ปี 2569 คือปีแห่งการฟื้นคืนของแสงอาทิตย์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ปีที่ดาวอาทิตย์ และดาวเกตบรรจบกัน จะเป็นปีที่เปิดประตูแห่งโชคลาภภาพลักษณ์และอำนาจวาสนาอย่างแท้จริง เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะชีวิตที่เคยอยู่ในเงามืดจะเริ่มเปล่งประกายสว่างอีกครั้ง ปีนี้ดาวอาทิตย์ของคุณได้รับพลังเสริมจากดาวเกตซึ่งเป็นดาวแห่งบุญกรรม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผลคือบุญเก่าที่เคยสร้างไว้จะคืนผลอย่างมหาศาลเหมือนแสงทองแห่งสวรรค์สาดลงมาเปิดทางให้ชีวิตคุณก้าวข้ามอุปสรรคที่เคยขวางทางคนเกิดวันอาทิตย์มีพลังในตัวสูงจิตใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง และเป็นผู้นำโดยธรรมชาติแม้ช่วงหลายปีมานี้คุณอาจรู้สึกเหนื่อยเมื่อทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ฟ้ากำลังบอกว่าทุกการทดสอบคือบทเรียนก่อนความยิ่งใหญ่ ในปี 2569 ทุกความเหนื่อยจะถูกตอบแทนด้วยเกียรติยศความสำเร็จและเงินทองที่ไหลเข้ามาต่อเนื่องคุณจะไม่ต้องวิ่งหาโชคอีกต่อไปเพราะโชคจะวิ่งมาหาคุณเองเมื่อดาวอาทิตย์พบดาวเกตนั่นคือการเชื่อมพลังบุญกับพลังฟ้าเปลี่ยนชีวิตให้สว่างดังพระอาทิตย์ยามรุ่งสางไม่มีสิ่งใดบดบังได้ ชีวิตที่เคยมืดจะเริ่มมีทางงานที่เคยติดขัด จะเริ่มเดินเงินที่เคยหายจะกลับมาและคนที่เคยห่างจะกลับมาพร้อมข่าวดีปีนี้คุณจะพิสูจน์ได้ว่าฟ้าไม่เคยลืมคนดีดาวเกตจะนำพิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกป้องคุณจากภัยที่มองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นศัตรูคู่แข่งหรือคนที่เคยทำร้ายชีวิตคุณจะเริ่มเห็นคนไม่จริงค่อยๆหายไปเองเพราะพลังบุญของคุณดึงแต่สิ่งดีเข้ามาแทนที่ ด้านการเงินปีนี้คนเกิดวันอาทิตย์รับทรัพย์ใหญ่แบบไม่คาดคิดเงินทองจะไหลเข้าจากหลายทางทั้งงานการลงทุนและโชคลาภคุณอาจได้จากการเสี่ยงโชคการขายทรัพย์สินหรือแม้แต่ของเก่าที่ลืมไว้กลับกลายเป็นสิ่งมีค่าดาวอาทิตย์ ยังให้พลังรุ่งเรือง ทำให้คุณมีเกณฑ์จับเงินล้านภายในปีนี้ขอเพียงอย่าหยุดสร้างบุญและลงมือทำเจตนาดีจะขยายผลเร็วเกินคาด ใครที่เคยติดขัดจะพบทางออกใครที่เคยจนจะเริ่มรวยและใครที่เคยถูกกดไว้จะลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามในด้านการงานฟ้ากำลังเปิดทางใหญ่ ให้คุณก้าวสู่ตำแหน่งสูงสุดดาวอาทิตย์คือดาวแห่งอำนาจเมื่อได้รับพลังจากดาวเกตคุณจะมีแรงดึงดูดอำนาจและเกียรติยศผู้ใหญ่จะให้โอกาสมีคนอุปถัมภ์หรือได้รับการเสนอชื่อในโครงการสำคัญที่เปลี่ยนอนาคตทันทีผู้ทำธุรกิจจะได้ลูกค้ารายใหญ่ผู้ทำงานราชการจะมีข่าวดีเรื่องตำแหน่ง และผู้ที่ทำงานด้านสื่อการพูดการสอนหรือการนำจะโดดเด่นเป็นพิเศษเพราะคำพูดของคุณจะกลายเป็นพลังสร้างศรัทธาแอ และเงินทองอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามจงระวังอย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจแม้ดาวอาทิตย์จะให้พลังสูงแต่เปรียบเสมือนไฟหากไม่ควบคุมอาจเผาตัวเองได้ใช้ความนิ่งความเมตตาและปัญญาเป็นเกราะป้องกันแล้วพลังอาทิตย์จะกลายเป็นแสงทองแห่งบุญ ที่ไม่มีวันดับ ด้านความรักปี 2569 เป็นปีที่อบอุ่นและมั่นคงคนโสดมีเกณฑ์เจอคนมีวาสนาบุญเก่าจะดึงคู่แท้เข้ามาคนมีคู่จะกลับมารักกันเหมือนเดิม ปัญหาจะคลี่คลายความเข้าใจจะเกิดขึ้นและความรักจะกลายเป็นพลังผลักให้ชีวิตก้าวหน้าบางคนอาจได้รับข่าวดีเรื่องแต่งงานการมีลูกหรือการสร้างครอบครัวใหม่ ที่มั่นคงกว่าเดิม ด้านสุขภาพดาวเกตจะช่วยปัดเป่าภัยและโรคภัยขอให้เสริมบุญด้วยการถวายสังฆทานในวันอาทิตย์ หรือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้สิ่งเหล่านี้จะเสริมพลังชีวิตให้แข็งแรงทั้งกายและใจเคล็ดสำคัญคือจุดธูป9ดอกอธิษฐานต่อฟ้าทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งจิตสงบแล้วกล่าวในใจขอให้แสงแห่งอาทิตย์ และดาวเกตเปิดทางบุญเปิดทางโชคและเปิดประตูเศรษฐีให้เมื่อพูดจบให้นึกถึงแสงทองพุ่งออกจากหัวใจแล้วขยายไปทั่วบ้านพลังนี้จะสะท้อนกลับมาช่วยคุณในทุกด้าน โชคลาภจะกลับมาอย่างน่าอัศจรรย์ปีนี้ยังเหมาะกับการสร้างบุญด้วยการช่วยเหลือเด็กคนชราหรือผู้ที่ขาดโอกาสเพราะคนเกิดวันอาทิตย์มีบุญสายผู้ให้ยิ่งให้มากยิ่งรวยมากยิ่งช่วยยิ่งได้คืนแบบไม่คาดคิดในปี 2569 นี้คุณจะรู้สึกได้เองว่าฟ้ากำลังผลักคุณขึ้นทุกอย่างรอบตัวเริ่มเข้าโอกาสดีเข้ามาไม่ขาด สิ่งที่คุณรอคอยมานานจะเริ่มปรากฏเป็นจริงดาวเกตจะเปิดพลังลับในใจคุณให้กล้าเชื่อกล้าทำและกล้าก้าวไปข้างหน้าโดยไม่หวาดกลัวเพราะฟ้ากำลังหนุนหลังอยู่คุณจะเห็นว่าทุกคำพูดที่เคยตั้งจิตไว้เริ่มเกิดขึ้นจริงชีวิตสว่างขึ้นทีละนิดจนกลายเป็นแสงแห่งชัยชนะไม่มีอะไรขวางคุณได้อีกต่อไปเพราะคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำและในปีนี้จักรวาลจะสมมงกุฎเศรษฐีให้คุณอย่างสมศักดิ์ศรี อย่าลืมว่าพลังแห่งดาวอาทิตย์ไม่ได้ให้เพียงเงินทองแต่ยังมอบเกียรติความสำเร็จและศรัทธาจากผู้คนด้วยคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างไม่รู้ตัวยิ่งคุณใช้พลังนี้ทำสิ่งดีมากเท่าไรพลังบุญจะขยายมากเท่านั้นจนกลายเป็นเกราะคุ้มกันชีวิตให้มั่นคงและยั่งยืนในทุกด้าน ช่วงกลางปีถึงปลายปีจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุด ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการขยับงานหรือการลงทุนทุกอย่างจะได้รับผลตอบแทนเร็วกว่าที่คาดใครที่รอจังหวะในการขยับตัวปีนี้คือคำตอบของจักรวาลอย่ารอและอย่ากลัวจงทำด้วยใจศรัทธาแล้วฟ้าจะเปิดทางให้เอง สำหรับคนที่เชื่อในพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สวด นะมะพะทะโอมมหาเศรษฐีพุทธังธัมมังสังฆังปูชาทุกคืนก่อนนอน จะช่วยเรียกพลังบุญจากดาวเกและดาวอาทิตย์ให้มาประกบตัวคุณเกิดเป็นสนามพลังแห่งโชคลาภและความสำเร็จที่จะผลักคุณสู่จุดสูงสุดของชีวิตในปีนี้ เมื่อฟังถึงตรงนี้หากหัวใจเริ่มอุ่นร่างกายเริ่มเบาแสดงว่าพลังแสงอาทิตย์ ในตัวคุณเริ่มทำงานแล้วคุณคือหนึ่งใน4วันเกิดเศรษฐีที่จักรวาลเลือกไว้ปีนี้คุณจะไม่เพียงจับเงินล้านแต่ยังจับความสุขความมั่นคงและความสว่างทางจิตวิญญาณไปพร้อมกันพิมพ์คำว่าสาธุเพื่อเปิดประตูบุญของคุณและกดแชร์เพื่อส่งต่อพลังแสงอาทิตย์นี้ให้ผู้คนรอบข้างเพราะเมื่อคุณแบ่งปันแสงแห่งบุญจะกลับมาทวีคูณในชีวิตคุณอย่างไม่มีวันสิ้นสุดในปี 2569 ปี 2569 คือปีที่ฟ้าให้พรคนเกิดวันอาทิตย์คือผู้ที่ฟ้ารักฟ้าจะไม่เพียงมองเห็นคุณแต่จะมอบมงกุฎแห่งเศรษฐีให้คุณอย่างสมบูรณ์แบบนี่คือทั้งหมดของ 4 วันเกิดเศรษฐีแห่งปี 2569 ฟังจบแล้วอย่าปล่อยให้พลังนี้สูญเปล่าเพราะปีนี้ไม่ใช่ปีธรรมดาแต่มันคือปีพลิกชีวิตสำหรับผู้ที่ถูกเลือกโดยโชคชะตา คุณคือผู้มีบุญวาสนาสะสมมานานและถึงเวลาแล้ว ที่จักรวาลจะตอบแทน4วันเกิดนี้มีสิ่งหนึ่ง ที่เหมือนกันคือหัวใจแห่งการให้คุณเคยลำบากแต่ไม่เคยหยุดช่วยคนอื่นเคยเหนื่อยแต่ไม่เคยหยุดศรัทธาเพราะสิ่งเหล่านี้บุญที่คุณสร้างไว้ได้สุกงอมเต็มที่พร้อมจะแปรเปลี่ยนเป็นโชคลาภเงินทองและความสำเร็จในปี 2569 แต่เพื่อให้พลังนี้เบ่งบานเต็มที่คุณต้องเปิดทางบุญให้จักรวาลเห็นว่าคุณพร้อมจริงๆ การเปิดทางบุญไม่ใช่แค่ทำบุญเพราะกลัวตกขบวนแต่คือการทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ด้วยความรู้สึกอยากแบ่งปันอยากส่งต่ออยากให้โลกนี้มีแสงแห่งเมตตา สำหรับผู้ที่เกิดทั้ง4วันไม่ว่าจะเป็นวันไหนขอให้ใช้ช่วงปลายปีนี้ทำบุญอย่างตั้งใจเพื่อเปิดพลังใหม่ ให้ไหลเข้ามาในชีวิตก่อนเข้าสู่ปี 2569 ดังนี้ ทำบุญถวายสังฆทานล้างกรรมเก่าเปิดบุญใหม่เริ่มจากการถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นวัดใกล้บ้านหรือวัดที่คุณศรัทธาเพราะการถวายสังฆทานคือการปลดล็อกพลังงานลบ ในชีวิตเหมือนการล้างฝุ่นเก่าบนเส้นทางโชคชะตาเมื่อถวายด้วยใจบริสุทธิ์พลังบุญจะเปิดทางให้โชคลาภไหลมา ทำบุญปล่อยสัตว์เสริมเมตตาเพิ่มโชคแรงปี 2569 เป็นปีที่พลังเมตตาจะเรียกทัพได้มากลองปล่อยปลาปล่อยนกหรือช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังลำบากทุกชีวิตที่คุณช่วยคือพลังบวกที่จักรวาลจะตอบแทนเมื่อคุณให้ชีวิตแก่สิ่งมีชีวิตอื่นจักรวาลจะมอบชีวิตใหม่ที่มั่งคั่งและสงบให้คุณกลับคืน ทำบุญกับเด็กยากไร้หรือผู้สูงอายุเสริมพลังบุญแท้จากหัวใจนี่คือบุญที่ทรงพลังที่สุด เพราะเป็นบุญแห่งความเมตตาโดยไม่หวังผลตอบแทนลองแบ่งปันข้าวของเงินหรือของใช้ให้กับเด็กกำพร้าคนป่วยหรือคนชราคุณจะรู้สึกได้ว่าจิตใจเบาขึ้นและเหมือนได้รับพรทันทีบุญประเภทนี้จะผลักดันให้คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้รับโอกาสใหม่ๆ อย่างไม่คาดคิด ทำบุญกับพ่อแม่บุญสูงสุดแห่งชีวิตไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนอย่าลืมบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการกราบพ่อแม่ดูแลท่านพูดดีทำดีบุญจากพ่อแม่คือรากแก้วแห่งโชคลาภทั้งหมดเมื่อท่านอวยพรให้คุณคุณกำลังได้รับพรจากจักรวาลโดยตรง จุดเทียนอธิษฐานในคืนสุดท้ายของปีเปิดพลังใหม่ รับปี 2569 ก่อนข้ามปีขอให้คุณจุดเทียนหนึ่งเล่มตั้งไว้ตรงหน้าหลับตาแล้ว อธิษฐานเบาๆว่า ขอให้พลังบุญเก่าที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาเชื่อมต่อกับพลังบุญใหม่ในปี 2569 ขอให้ชีวิตมีแต่ความมั่งคั่งเจริญรุ่งเรือง และสงบเย็นด้วยแสงแห่งปัญญาเพียงเท่านี้คลื่นพลังงาน แห่งโชคลาภจะเปิดตัวรอบใหม่ และนำสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดปี 2569 ปีหน้าอย่าลืมว่าบุญไม่ใช่สิ่งหายากมันอยู่ในทุกลมหายใจของความเมตตาอยู่ในคำพูดดีๆที่คุณให้อยู่ในการช่วยเหลือที่ไม่หวังผลตอบแทนทุกสิ่งเหล่านี้คือประตูเปิดทรัพย์คือแสงนำทางของเศรษฐีแห่งปี 2569 เมื่อฟังจบแล้วจงตั้งจิตอธิษฐานในใจว่าข้าพเจ้าเปิดรับพลังบุญพลังโชคลาภขอให้ทุกความดีที่ข้าพเจ้าทำส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรืองมีทรัพย์มีสุขมีสติและมีศรัทธาไม่เสื่อมคลายแล้วพิมพ์คำว่าขอรับเพื่อยืนยันต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วพร้อมจะเดินเข้าสู่ปี 2569 ในฐานะผู้มีบุญ ผู้มีวาสนา และพร้อมจะเป็นหนึ่งในเศรษฐีใหม่แห่งปีอย่างสง่างาม จงเชื่อมั่นว่าทุกบุญที่คุณทำไม่เคยสูญหายมันเพียงรอเวลาที่จะคืนกลับมาเมื่อคุณพร้อมแล้ววันนี้จักรวาลได้ยืนยันแล้วว่าคุณพร้อมแล้วขอให้พลังบุญแห่งปีใหม่ นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขอให้ทุกการกระทำของคุณเต็มไปด้วยแสงทองแห่งศรัทธาและความมั่งคั่งไม่สิ้นสุดสาธุขอให้เศรษฐีใหม่ทั้ง4วันเกิดจงรุ่งเรืองมั่งมีและมีพลังบุญคุ้มครองตลอดปี 2569